สวัสดียามเช้านะครับเพื่อน วันนี้ ผมพามาลงข่ายกันนะครับ ตอนเช้า นะครับ ตอนนี้ ลงไปแล้วนะฮะข่ายลงไปแล้วนะครับ ลงจากมุมนี้นะครับ นี่กำลังไป นะครับ นะครับ ตอนนี้ เจมส์นะครับกำลัง จะดึงเข้ามาข้างฝั่งนั่นเพื่อนนะนู้นไกลๆเห็นไหม คุณนะ นี่ครับกำลังเดินเข้ามาข้างฝั่ง เดี๋ยวมาคอยดูนะเพื่อนนะปลาติดเยอะไหม วันนี้ขายสิบสี่เซนนะครับเพื่อนๆนะครับ ขายสิบสี่เซน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะมีปลาหรือเปล่านะครับ ไปแล้วครับไปแล้ว หนุนลากไปแล้วเจมัดนั่นเลย มาเนี่ยครับอันนี้จะ หมายเราเป็นคลองนะนี่นี่นี่ คลองครับโอ้ช่วงนี้โอ้ยาวเลยครับคลองใหญ่มาก เดี๋ยวมาดูกันครับว่าได้หรือเปล่าเป็นปลานิลนะครับ เพื่อนมาฝากติดตามชมกันครับ มามาครับเพื่อนตามมาตามมา
พี่บ้าใส่ถุงในด้วยพี่น้องเลย <laughs>
ต้องเซ็นเซอร์ด้วย
เอาละครับ เรามาดูกันนะครับว่ามันจะได้เท่าไหร่ครับ
อยู่ที่มาหา
ลำบากลำบนกูเห็นเนาะ <laughs> เอากล่องจุ่มน้ำเถอะ
มาแล้วครับเพื่อนตัวแรก นี่
ตัวแรกแขกหมานมันว่า
ไซส์ ไซส์สิบสี่เซนนะเพื่อนนะนี่ไซส์สิบสี่เซนนะครับใหญ่ๆนะสวยๆตัวแรกมาแล้วครับ มาดูกันมาดูกัน ระวังอะไรตรงนี้พี่
ไซส์สวยนะครับพี่น้อง
โอ้ นี่ครับที่เขาเรียกปลาทูครับปลาทูนี่ครับของแท้ครับปลาทูครับ
ทูอินวัน เป้า
นี่ครับของแท้ โอ้ตัว
ชมบรรยากาศตอนเช้าครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ดังพระอาทิตย์ดังพระ พระไพมณี กับยักษ์สาวันนะ
พระอภัยยังไม่มา พระอภัยยังไม่มา
ครับตามไปเรื่อยครับตามไปเรื่อย
นะครับนะครับ โอ้โหนี่ครับเพื่อนนี่ครับสองสามครับตัวนี้
ปลาทีปลาปลาโฟครับ
โอ้
โอ้ไซส์สวยนะ สุดยอด
สิบสี่เซนนั่นเพื่อนนะ
ไหเบิ้งปลาได้พี่น้องบ้านไหบ่ได้ไหเบิ้งหำเด้อ
วาย งูเขียวหน่อย โอ้โหนะครับเพื่อนๆโอ้ตัวนี้หลุดเลย
หลุดหนึ่งตัวครับไม่ใช่ปัญหาครับ โอ้ตัวนี้พี่น้อง
โอ้นี่ครับตัวนี้โอ้โห ตัวนี้ไซส์อยู่ประมาณ น่าจะประมาณหกขีดได้ตัวหนึ่งนะฮะ ดูครับใหญ่ๆ นี่ ไซส์ครับเพื่อนๆ สวยงามมากโอ้ น่ากิน
หนึ่งนะครับใส่นี่แซ่บคัก
หนึ่ง
หนึ่งตำแก้วบ่เนี่ยโอ้ยพี่น้องเลย
อันนี้แล้ววันนี้หนึ่งอ่ะ
หนึ่งตำแก้วพริกดิบ แซ่บๆผักกะหล่ำน้ำจักหน่อย
มาเรื่อยๆนะเพื่อนนะ เยอะมากนะครับเพื่อน ยกให้ดูนะเพื่อนนะ ติดเยอะมากนะเพื่อนยกไม่ไหวนะ
เดี๋ยวที่ ดูครับคุณนะ ติดยาวเลย
นี่
โอ้
โอ้โห โอ้
<laughs>
ใจเย็นใจเย็น
โอ้
นู่นครับเพื่อน
คุณครับ นี่มันติดตรงนี้ อ๋อ
โอ้นี่ก็ติด
โอ้โหดูครับ มันแนมหนาครับพี่น้อง โอ้โห
ของแท้ครับของแท้ ก็นั่นมันนั่นรอบอะไร ไหนตั้งถุงรอบเดียวฝนตก นี่ครับเพื่อนๆปลานะครับปลา
ถ้าเป็นบ้านเรานี่รวย
ดูไปครับโอ้โหเพื่อนดูตัวนี้ มาแล้วนี่ครับเพื่อนๆโอ้โหดูครับ
อย่างสวย
ดูมือผมนะดูมือผมกับปลานะว่าต่างกันเลยนะต่างกันเลยนะ
อย่างสวยครับ
ของแท้ของแท้
อันนี้ปลาทีนะครับ
โอ้โหโอ้โหออกยากเลยตัวนี้
อื้อหือ
ใหญ่ครับนี่สามครับอยู่นี่ อือหือ นี่นี่เทียบกันหน้าเลยนะ โอ้ดูเบ้าหน้ากับปลาครับ โอ้ไม่รู้อะไรดีกัน
<laughs>
ไม่เป็นไรครับปลาตาบอดนะครับ
ปล่อยสู่ธรรมชาตินะฮะ
อ่า
เราจะไม่รังแกสัตว์นะฮะแต่เบื้องหลังไม่รู้นะครับ
ตัวนี้เป็นปลาตาบอดนะเพื่อนนะเขาไม่เอานะ ให้เขาไป ปล่อยนะเพื่อนนะปลาตาบอดไม่เอานะ ไปแล้ว
ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเล
หลังก็ติดตามหลังอีก
ติดอีกแล้วครับข้างหลังครับเพิ่งออกมานะ ติดตามก้นไม้เลยนะครับเอ้ยติดตามหลังไม้เลยนะครับ จะพูดอีสานปนไทยในจากหน่อยนะครับผมพูดไทยบ่ค่อยแข็งเด้อ <laughs> ไอ้ตรงนั้นน่ะเป็นทรายหมดเลย เออนี่ทุกที่ผมเสียบหลักไว้นะ
นี่ครับมาอีกแล้วสวย
บ้านเราตัวนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบแล้วครับ โอ้โห
ตามหลังมาอีกแล้วครับ นี่ดู
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวปล่อยปล่อยไว้เนี่ยแหละ
นี่ครับเพื่อนๆโอ้โหดำเลยตัวนี้
ดำเมือกเลย
ปลานิลหม้อนะครับตัวนี้ไม่ใช่ปลานิลกระทะนะครับปลานิลหม้อ
เดี๋ยววันหน้าจะเอาจะมาเอาปลาในให้ดูนะฮะ ได้เวลาว่างๆก่อน คุณดูส่วนคุณคักอยู่เดียวงงงงงคุณ เออตรงนี้ค่อยเดินง่ายหน่อยเป็นสาย <laughs>
สวย
นี่
โอ้โหตรงนี้เอาอีกแล้วเพื่อนโอ้โหดูครับ ยกให้ดูนะเพื่อนนั่นนี่ครับ โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นครับ เอาอีกแล้ววันนี้จังอีกแล้วครับจังอีกแล้ว
อันนี้ ตัวนี้ขาวนะครับเหมือนปลาตะเพียนเลยเมื่อกี้ นึกว่าตะเพียนใหญ่ ที่ไหนได้มันก็ปลาดินนี่หว่า
นี่ครับมาอีกแล้ว สวย
อืมดีดน้ำหันอืม
โอ้โหช่วงนี้ไม่ต้องบอกนะเพื่อนนะ
ยาวไปนู่นครับเต็มเลยครับ
ไหวหรือเปล่า
จะคอยดูว่าจะเยอะสักแค่ไหน
ยกหน่อยยกหน่อยยกขึ้นเลย
โอ้โห
นู่นครับเพื่อนโอ้นี่ข้างล่างไปครับยาวโอ้โห
โอ้ยาวไปนู่นนะโอ้ครับ
หลักล้มนะครับหลักล้ม
หลักลมแล้ว
ไม่อยู่นะ หลักไม่ดีนะเสียหลักนะ
สงสัยเมาหนัก เพราะขาดหลักแหล่ง อะไรวะ
ไอ้ไอ้โอ้โหนี่ที่สวยครับเขียวแล้วตัวนี้ ไม่ใช่เน่านะเพื่อนนะ ดูดูมือครับ
มือผมใหญ่ๆนะ
อืมดูนี่ครับอืม
ยอด
อยากบอกเลยนะครับทุกคน สุดยอดมาก นี่ สวยครับไซส์ตัวนี้เขียวครับ
จะย้อนแสงหน่อยนะฮะ เพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางนี้นะฮะ
ไอโฟกัสไปที่ตัวปลานั้นเพื่อนนะ
อย่าไปดูหำมากนะฮะ <laughs>
ที่มือปลดปลาครับดูครับ ไวมากนี่ครับตัวนี้
บอกเลยช่วงนี้ยาวครับ ยาวไปถึงนู่น จะไหวหรือเปล่า โอ้ นี่คนเก็บปลานะฮะ คนถือกระชังตามตามตามดัก
ร้านอุดรนะครับ สั่งตรงมาจากอุดรโดยตรงเลยนะครับนี้
สนใจ สนใจติดต่อได้นะฮะโสดครับ เห็น
โอ้หางแดงครับตัวนี้
สาวไต้หวันก็
หลุดแล้ว เดี๋ยวพี่เป็นอะไรพี่นะแป๊บนึง
ช่างมา สาวไต้หวันถ้าสนใจมาหาได้นะฮะอูฟงฮะอูฟง อยู่แถวอูลื่อนะฮะ อยู่ชายแดนอูฟงกับอูลื่อนะฮะ
เดี๋ยวฟังรู้เรื่องบ่ล่ะเราไต้หวัน
บอกสาวที่งานอยู่ไต้หวัน สาวไทยที่ทำงานอยู่ไต้หวันนะฮะ ดูฮะโอ้โหติดยาวเลยครับ ติดปวดตรงไหนวะ
ปล่อยเลย
เรื่องครับ ปานเลี้ยงในกระช่างครับพี่น้อง มาถึงหินก็ได้พี่ทำถึงหินนะ เออ จริง
โอ้ตรงนี้ดูนี่ ตายแล้ว ยอด
ไม่ได้ใส่ถุงเท้ามางั้นใส่ถุงเท้าลง ใส่รองเท้าลง มันดูด เทียบกันเลยครับปลากับหำอะไรใหญ่กว่ากันครับ
อืม โอ้มาอีกหนึ่งตัวครับไซส์ใหญ่ๆ ไซส์โลครับไซส์โล อุ๊ยขาด อืมโอ้สวยๆครับ
อีกสามสี่ห้าหกตัวครับ
โอ้โห
ยาวเลยตรงนี้ยาว ล่างลองแรงอยู่หน่อยเลย ยิ่งกว่าเลี้ยงไว้นะฮะ
หมดแล้ว กินเลย ตัวใหญ่นะติดตัวท้ายเลย จะเสร็จนี่เราจะดึงเอาไว้ไปไว้กลางนะครับเพื่อนๆนะ
อีกรอบนะ วันนี้ไม่เต็มกระชังนี้ไม่กลับนะครับ
เราจะดึงกลับไปไว้ตรงนู้นนะเพื่อนนะดึงกลับไปไว้ตรงกลางนะครับ นี่เราดึงมาข้างฝั่งนะแต่เราจะดึงไว้ตรงกลางข้างหลังก็ติดมาได้อีกแล้วนะเพื่อนนะ ข้างหลังก็ติดมาอีกแล้วโอ้โหตัวท้ายครับสวยๆนะ
ย้อนแสงหน่อยนะ
โอเคครับร้อย
ไปดูปลานะครับ
มาเพื่อนมาดูครับผลงาน
เราขึ้นไปข้างบนก่อนครับขึ้นได้ไหม
เพื่อนดู
ผมขึ้นไปก่อนนะ
เป็นได้เยอะกลางนะเสียงครับผมฝั่งโน้นนะเพื่อน
หาที่ขึ้น
เดี๋ยวได้ให้เจ๊ถ่าย มาครับเพื่อนผลงาน เดี๋ยวไหม จับขาดที่ขานี่ออก ดูครับเพื่อนผลงานนะนี่ครับ สองรอบนะ เอาเราไปดูกันครับตามมา ครับเราไปดูกันนะครับเพื่อนตามมาเลย นี่เยอะมากครับดูครับ
ข้างบนนู่นแหละ
โอ้โหที่ตมครับ
ข้างบนนู่นแหละ
กิน
เออเออไปหมดเลย ไอ้ตรงไอ้ตรงหินนะพี่
ดูนะเพื่อนผลงานนะเดี๋ยวดูนั่น นี่ครับเพื่อน โอ้โหครับเพื่อนดูผลงานนะครับวันนี้ แค่นี้ พอเลยนะครับเพื่อนนะผลงาน ใช้ได้สวยนะครับนี่โอ้โหดูปลาตัวปลาฮะมีตัวใหญ่นะ นี่สาวใช้มาตรฐานให้ดูนะเพื่อนใช้มาตรฐาน ปลาที่สวยนะครับ เพื่อนสำหรับวันนี้ก็โอเคนะครับ สำหรับปลาได้เยอะนะครับวันนี้แป๊บเดียวนะครับเช้าเดียวนะครับนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับช่อง พี พี Channel นะครับความสุขอยู่ที่ตัวเรานะครับทาง Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ทาง YouTube นะครับเพื่อน ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ พวกผมนะครับทีมงาน พี พี Channel นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับเพื่อน ไปแล้วครับบ๊ายบาย